ตอนนี้ผมทำการขุดดินชั้นที่2หมดเป็นที่เรียบร้อยผมกำลังจะพาคุณผู้ชม มาลงดินชั้นที่3ณวิดีโอนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ ผมจะลงตรงไหนก่อนดีครับคุณผู้ชมครับ เราจะเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วก็ถอยหลังไปเหรอ คนดูคิดว่ามันจะมี5ชั้นปะ เอ้ยไม่ใช่มี4ชั้นปะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เนี่ยมันลึกหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันเป็นสีส้มแล้วนะ โอ้เดี๋ยวมันก็แดงเหมือนกันหมดแหละนะครับผม เอาเฮ้ยเอ็กซเรย์ออกดี เอา เอ็กซเรย์ไม่ออกอ่ะไอ้นี่โอ้โหพระเจ้าเอ้ย โอ้โหแต่ยังไงก็ตามเรารู้สึกว่าผมจะเอื้อมไม่ถึงข้างบนแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันลึกมากๆนะครับผม โอ้พระเจ้าเอ้ย <laughs> บ่อแม่งลึกชิบหายเลยคุณผู้ชมนี่ยังไม่สุดอีกนะครับแม่ เอาว่ากันไปว่ากันไป เอ๊ะตามจริงกดตัว Y แล้วปล่อยมันจะหายไม่ใช่หรอ เดี๋ยวลุยกันเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเปิดชั้นที่ 3เนาะชั้นที่3เนาะ อันนี้ที่เรายืนอยู่นี่คือชั้นที่2นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดชั้นที่3ลงไปนะครับ โดย นี่แหละพระเจ้านี่แหละนะ พระเจ้าซานี่แล้วกันนะไปครับผม จะเปิดยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ ผมจะเปิดทางไหนดีวะทางนี้มันจะได้ไหมเนี่ย จะได้ปะเนี่ย ดูก่อนคุณผู้ชมจะไหวหรือเปล่าเนี่ย อันนี้พอแล้วนะตรงนี้ขีดจำกัดคือพอแล้วนะครับ ที่ยังไม่พอก็คือตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่หลังไอ้ตรงนี้มาเนี่ย ว้าวเปิดบุกกี้แรกแล้วยู ดันไปครับดันไป โอ้ โหมันต้องเอารถอะไรมาดันวะเนี่ย โอ้โห โอ้มองไม่เห็นมองไม่เห็น ผมตักเอาก็ได้เอามองไม่เห็นเลยคุณผู้ชม ตักไปมั่วๆเลยเนี่ยโอ้โห ผมไปเทแม่งข้างหลังอ่ะ เอา เปิดชั้น3บุกกี้แรกครับผมอันนี้บุกกี้2แล้วดีกว่า บุกกี้แรกก็มานะครับนี่ครับโอ้โห ชั้น3บุกกี้แรกชั้น3บุกกี้แรกบุกกี้แรกจะเป็นยังไงจะลึกสักแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยครับผมยกขึ้นมาครับยกขึ้นมา กระจายดินออกมา ปึ๊บ ลึกแค่ไหนลึกแค่ไหนผมก็จะเอาลงประมาณ1 เมตรเหมือนเดิมแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เมตรครึ่งประมาณเมตรครึ่งเนาะ ประมาณเมตรครึ่งอีกเหมือนเดิมนะครับผม โอ้โห โอ้โหโอ้โห ยืบโอ้โหพระเจ้า โอ้โหวิ่งนานชิบหายเลยชั้นที่3ครับคุณผู้ชม นานมากๆเลยอ่ะ โอ้โหพระเจ้าเอ้ย ยืบโอ้โห โอ้กระจกเป็นชัดเจ๋วเลยว่ะคุณผู้ชมกระจกโคตรชัดอ่ะคุณผู้ชมดูดิ ดูคุณผู้ชมดูกระจกดิชัดเจ๋วเลยน่ะ ปึ๊บว่ากันไปครับว่ากันไป บุงกี เกือบ3 คิวนะครับตีไปเลย ห้องเก๋งแอร์เย็นฉ่ำนะครับจอทัชสกรีน น้ำหนัก50 ตันนะตีไปเลยเฮ้ยสุดแล้วเหรอ ยังไม่สุดนะครับโอ้โหแม่งลงไปอีกอ่ะ เดี๋ยวผมเอาสุดแค่1 เมตร1 เมตรแล้วกัน1 เมตรครึ่งแล้วกันเนาะ โอ้พระเจ้าแล้วรถดำจะวิ่งยังไงวะเนี่ย รถดำเขาจะวิ่งยังไงอ่ะคุณผู้ชม มันขุดอะไรลึกขนาดนั้นอ่ะ เฮ้ยรถดำมานี่ก็ได้มา จะ ตักดินขายให้รถดำแม่งเลยนะครับคุณผู้ชม จะได้เงินด้วยแล้วก็ ไม่ต้องโยนขึ้นข้างบนนะครับ ไอ้นี่ก็ถอยไม่ตรงบุกกีสักทีเลยเนี่ย <laughs> เป็นงานจริงเลยโดนด่าไหมเนี่ยคุณผู้ชมถอยไม่ตรงบุกกีเนี่ย ไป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  โอ้โหอันนี้ขุดตัดเลยนะครับผม ว่ากันไปครับว่ากันไป ขุดลงชั้น3แล้วครับผมชั้นที่3แล้วครับ โหดจัดอะบอเนี่ยขุดเท่ากี่ชั้นมันก็ไม่พออะ โหดจริงโหดจริงครับบ่อนี่โหดจริง โอ้โห บูมอาร์มเสริมแผ่นเหล็กพิเศษนะครับคุณผู้ชม ฟันแหลมนะครับไฟแท็ก70 เซนนะครับผม บุ้งกี5ฟัน นะครับ เกือบ3 คิวนะครับตีไปเลยนะครับผม กระจกใส ห้องเก๋งแอร์เย็นฉ่ำ กระบอกสีดำนะครับ สายไฮดรอลิกใหญ่นะครับผม ทำงานเร็วจัดจ้านนะครับ โอ้ลงเร็วมากเลยอ่ะ แดดร้อนแดดข้างนอกร้อนข้างในก็เย็นนะครับผมเย็นสบายนะครับผม เย็นฉ่ำอ่ะคุณผู้ชมรู้จักเย็นฉ่ำไหม เย็นแบบหนาวไปเลยอ่ะ โอ้โหแม่งขุดแบบ ขุดขนาดนี้ยังแบบดินยังไม่หายเลยอ่ะคุณผู้ชม เนาะ คือต้องขุดขนาดไหนอ่ะพระเจ้าเอ้ย เดี๋ยวผมลงไปดูก่อนนะ โอ้โหพระเจ้านี่ต้องลงไปอีกใช่ไหมเนี่ยนี่ผมจะลงชั้น3แค่ 1.5 เมตรนะเพื่อความรวดเร็วนะ ถ้าเราขุดลึกเกินไปอ่ะมันจะ คือมันจะช้าไงคุณผู้ชมมันจะช้าโอ้โหแล้วไอ้เอ็กซเรย์มันไม่เอาออกวะ ไปเอาขุดแบบเอ็กซเรย์นี่แหละ เอา ไม่ออกอีกเอา เฮ้ย เอา อะไรวะเนี่ย มึนชิบหายเลยเอ็กซเรย์เนี่ย ทำไมถึงเรียกว่าเอ็กซเรย์โอ้ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันถึงไม่หายนะครับไอ้มันถึงดินถึงไม่หมดนี่แหละไอ้พวกข้างบนเนี่ยมันไหลลงมาเนี่ย พวกข้างบนนี่แหละคุณผู้ชมมันไหลลงมาเนี่ย แม่รู้สึกว่าจะต้องได้ไปตักออกแล้วเนี่ย เหมือนจะได้ไปตักออกแล้วเนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ย มันไหลลงมาไม่หยุดเลยอ่ะ ดันหายไปเลยดันหายไปเลย ดันหายไปเลย รถแรงนะครับรถแรงนะครับผมอย่าไปกลัว รถเราแรงอยู่แล้ว เนี่ยประมาณขุดลึกประมาณเนี้ยคุณผู้ชมเราก็เลี้ยงบุกี้มันเท่าๆกัน ลงเรื่อยๆอ่ะงานนี้ไม่จบง่ายๆอ่ะ ลงแล้วลงอีกลงแล้วลงอีกอ่ะ ได้ทีละชั้นนะคุณผู้ชม ชั้นหนึ่งก็ 1.5 เมตรแค่นั้นแหละ ว่ากันไปก็ว่ากันไป ชึบ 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 แซะครับผมแซะ ชึบ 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 อันนี้ดินดานเหรอเนี่ยใช่ไหมดินดานเหรอ โอ้ยรู้สึกว่าต้องเอาดินดานออกซะแล้วเนี่ย อันนี้เป็นดินที่ขุดไม่ได้ใช่ไหม ขุดได้หรือขุดไม่ได้เนี่ย ขุดไม่ได้ขุดไม่ได้ตรงนี้ขุดไม่ได้ เอาออกเลยเนี่ย โอ้โหแม่ง <laughs> ดินเยอะชิบหาย โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้เนาะ โอ้โห ดินแม่งเยอะชิบหายเลย ดินมหาศาลจริงๆอ่ะ เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับเนี่ยขุดลึกประมาณนี้แหละนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ ไปครับผม เอาเฮ้ยมึงจะถอยไปไหนเนี่ยโอ้